สวัสดีวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม 2566 ตรงกับวันแรงงาน <laughs> ให้มีสติอยู่ทุกก้าว ก้าวเดินนะ ขอให้มีสติ อย่าประมาท ทุกย่างก้าวเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เดินสะดุด เกือบล้มเลยนะครับ นั่นแหละ ขอให้มีสติ จะทำอะไรก็ขอให้มีสติ อยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับกายของเรา จะก้าวจะเดิน จะมอง จะหยิบ จะจับ อะไรก็ให้รู้ตัวทั่วพร้อม เจอกับตัวเอง จึงมาเป็นธรรมะให้เราอยู่กับกายของเรานะครับ ก็ทุกอิริยาบถก็ให้อยู่กับกายของเรา จิตใจของเราจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน อยู่กับกายของเราก็จะมีสติตั้งมั่นนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ